วันนี้ก็มาขึ้นงานนะพี่อยู่หน้างานแล้ว แต่ก็มาแบบ เสียวๆสักหน่อยเพราะว่าตอนนี้น้ำมันมันใกล้จะหมดถังแล้ว เหตุผลที่ต้องวิ่งเงินสดเพราะอะไรรู้ไหม <laughs> ก็นี่แหละ เพราะว่ามัน น้ำมันมันต้องเติมทุกวันนะครับ ฝากถึงเจ้าของงานหรือ คนจ่ายงานหน่อยนะพี่ที่ผมต้องถามว่า ค่าบรรทุกเนี่ยเก็บได้เลยไหมค่าบรรทุกเก็บแบบไหนลงเสร็จแล้วโอนเลยหรือเปล่าอย่างเงี้ย คือขอให้เข้าใจว่าอย่ารำคาญผมเลยนะพี่ เพราะว่าที่ต้องถามแบบเนี้ย เพราะว่า รถผมเนี่ยมันต้องเติมน้ำมันทุกวันนะครับ มันต้องวิ่งตลอดต้องเติมทุกวัน สมมุติบอกว่า ลงเสร็จแล้วโอนเลยแล้ว3 วัน5 วันแล้วไม่โอนกันเนี่ย พวกผมแย่นะพี่ คิดดูว่าบางทีต้องวิ่งไปขึ้นของลงของเสร็จจากตรงนี้ แล้วต้องวิ่งต่อไป อีกที่ขึ้นงานนึงเนี่ยบางทีมันห่างเป็น100-200 โลนะพี่มันไม่ใช่ใกล้ๆเลย เพราะฉะนั้นก็เข้าใจผมหน่อยครับว่าเอ้ย ทำไมต้องถามเซาซีจังว่าเงินแม่งมึงตามอยู่ได้เดี๋ยวได้แล้วกูโอนเองแหละอะไรประมาณนี้ ขอให้เข้าใจผมหน่อยพี่เพราะว่าผมต้องใช้เติมน้ำมันตลอดเลยเพราะ เดี๋ยวนี้น้ำมันมันไม่ได้ลิตรละ8 บาทอะเนาะพี่ <laughs> น้ำมันแม่งลิตร30 บาท30 กว่า คือต้นทุนมันเพิ่มขึ้นน่ะทุกวันแต่ว่า ค่าบรรทุกมันถูกลงมันแปลกนะใครที่บอกว่าค่าขนส่งแพงนี่แม่งไม่จริงโกหกแหละ เพราะว่า กำไรยังได้เท่าเดิมหรืออาจจะน้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่น้ำมันที่เติมกันเนี่ยมันเยอะกว่าเดิมอะพี่ แล้วก็มีบางคนถามว่าทำไมพี่ไม่เปลี่ยนถังใหญ่ๆเนี่ย ถังผมมันแค่200 ลิตรพี่ ทำไมไม่เปลี่ยนถังใหญ่เพราะบางทีถังเล็กนี่กูก็ไม่มีตังค์จะเติมแล้วก็จะพี่ คือบางช่วงที่มัน บางที สมมุติว่าเจ้านี้ อีก3 วันโอน อีกเจ้านั้น1 อาทิตย์โอนอะไรเงี้ยพี่ พอรวมๆเข้าหลายๆเจ้าไม่ไหวพี่ตังค์สำรองจ่ายแม่งก็ไม่มีเอาอย่างเที่ยวเนี้ยอย่างของผมเนี่ย ผมมันจะไปขึ้นงานจริงๆแล้วผมจะมีตังค์สำรองไว้ประมาณสักหมื่นสองหมื่นนะหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ยต้องมีไว้เติมน้ำมันเพราะส่วนมากก็คือถ้าเข้าปั๊มก็คือเติมเต็มเลยเพราะถังผมมันเล็กไงก็เลยต้องเติมเต็มตลอด เติมเต็มเติมเต็มทุกครั้งแต่พอมารอบเนี้ยมัน คือเมื่อวานเนี่ยจะมาขึ้นงานวันนี้แหละแต่ทีนี้แม่งประกันสินค้าเกิดขาดเว้ย ประกันสินค้าขาดแล้วทำไงคือมันเป็นของที่จำเป็นมันต้องเป็นของเร่งด่วนมันต้องต่อเลยอ่ะ ก็คือต้องต่อเลยต้องเอากรมธรรม์เลยเพื่อที่จะยื่นให้เจ้าของงานดูว่าเอ้ยรถเรามีประกันสินค้านะ แล้วคือเราก็ไม่ได้ดูไงว่าประกันมันขาดแล้วอะไรอย่างงี้นะ ก็เลยต้องต่อไปรู้สึกว่าเมื่อวานจ่ายไปหมื่นกว่าบาท13,000ก็หมดเลยสิตังกู <laughs> ตังที่มีสำรองไว้เติมน้ำมันหมดเลย ทีนี้ก็ต้องรอว่าเพราะว่างานเนี่ยเมื่อวานก็ลงของนะเขาบอกว่า ลงเสร็จแล้ว1 วันโอน อ่ะเราก็ต้องรอดิเราก็ต้องรอตังค์เราก็ไม่ตามเขาไงเพราะเขาบอกว่า1วันโอนแต่ถ้าสมมุติว่าเช้าแล้วเย็นแล้วยังไม่โอนเนี่ยเราค่อยตามเขาก็คือเป็นมารยาทอะนะพี่ ทีนี้ก็ทำไงล่ะทีนี้น้ำมันเหลือประมาณ60 50 ลิตรมั้ง50 ลิตรต้องวิ่งไปถึงหน้างานประมาณ40 โลก็คำนวณไว้แล้วรถน่าจะกินประมาณ10 กว่าลิตร <laughs> คำนวณนะวิ่งไปวิ่งมาช่างเสร็จก็น่าจะกินประมาณสัก30 ลิตรอ่ะกูก็ยังเหลือวะ คิดว่าระหว่างที่ไปวิ่งขึ้นของเสร็จขึ้นงานเสร็จเนี่ย น่าจะพอดีเขาน่าจะโอนมาหรือไม่ก็ อาจจะขึ้นของเสร็จแล้วเราอาจจะ หน้างานที่เราขึ้นของเขาอาจจะจ่ายเลยหรืออาจจะขอเบิกเขาสักครึ่งอะไรเงี้ยคือให้รถได้ไปทำงานก่อนนะให้รถได้ไปใส่ของก่อน ก็เลยแม่งเสียวๆหน่อยนึงคำนวณเส้นทางระยะทางมันจะพอดีไหมอะไรเงี้ยนะผมว่าหลายคนต้องเป็นเหมือนผมนะ <laughs> คือเข้าใจยังพี่ว่าถังใหญ่แม่งก็มีประโยชน์บางที <laughs> อยากจะเติมให้มันเต็มแหละขนาดแม่งบางช่วงบางตอนของชีวิตถังเล็กๆก็ยังไม่มีตังค์จะเติมแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเจ้าของงานนะพี่เห็นใจกันหน่อยพี่โอ้โหขอเงินสดเถอะพี่ตอนนี้แม่งแย่จริงพี่ จะตายหายอยู่แล้วเนี่ยวิ่งก็จะไม่เหลืออะไรอยู่แล้ว ข้ามทุก10,000เติมมัน 8,000 ก็ยังมีพี่นะบางที่บางงานนะพี่ เพราะฉะนั้น รถเจ้าเล็กๆเหมือนผมเนี่ยมีเจ้าของรถมีเจ้าของมีรถคันเดียวอย่างผมเงี้ยนะก็แย่นะพี่ต้องใช้เงินสดเราไม่ใช่บริษัทใหญ่พี่ก็คือต้อง เที่ยวต่อเที่ยวพี่ลงเสร็จปุ๊บจ่ายปุ๊บเลยอะไรอย่างงี้พี่ไม่ไหวพี่พอขนาดจ่ายกันเที่ยวต่อเที่ยวนี่ก็ต้องดูด้วยนะว่าแม่ง <laughs> คนจ้างคนไหนเครดิตดีไหมลงเสร็จจะจ่ายไหมจะหายไปไหมบางทีแบบ เหมือนสมมติว่าผมเคยเจออยู่เคสนึงนะค่าบรรทุกยางรู้สึกว่าจะ 45,000หรือเปล่านะ อุดรไปสะเดาหรือไงนี่แหละ 45,000 แม่งไม่มีเบิกด้วย คิดดู 45,000 น้ำมันนี่อย่างน้อยต้องมี 20,000 นะ เขาไม่จ่ายอ่ะคือเขาจ่ายแหละแต่เขายังไม่จ่ายในวันสองวันที่เราจะต้องลงของเสร็จแล้ววันสองวันเขายังไม่จ่ายเขาแม่งเขาดึงผมไปเป็นอาทิตย์อ่ะ ไม่จ่ายสักทีแม่งกูก็จะตายห่าอยู่แล้ว คือรู้เข้าใจว่าพี่ไม่ได้โกงผมหรอก แต่พี่จ่ายช้านี่แม่งก็ทำเอาระบบผมเซมกันนะ อาจจะต้องมีค้างค่างวด อาจจะแม่งยางระเบิดไม่มีตังเปลี่ยนอะไรประมาณนี้พี่คือขอให้เข้าใจกันหน่อยเพราะฉะนั้น <laughs> ลงเสร็จจ่ายให้กูเถอะนะพี่ <laughs> ผมแย่